ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่เป็นบรรยากาศเป็นในส่วนของการอบรมในห้องพิสูจน์หลักฐานค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับพี่เขากันนะคะว่าที่นำมาโชว์ในวันนี้ค่ะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้างอะค่ะ
ที่นำมาโชว์ในวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องกระสุนปืนแล้วก็อาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ในเขตภูธรภาคหนึ่งทั้งหมดนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งซึ่งเราเอามาดูให้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธที่รุนแรงขึ้น แล้วก็อันตรายมากขึ้นเนื่องจากอาวุธพวกนี้เนี่ย หาได้ง่าย แล้วก็ขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ทุกรูปแบบ
ค่ะ
เพื่อให้การทำงานของเขาลุล่วง
ค่ะ
เกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดมันเยอะมากครับ
ค่ะแล้วตามที่หนูนาเห็นตรงนี้นะคะเป็นในเรื่องของลูกกระสุน
ใช่ครับพวกนี้
ก็คือเราต้องการให้ทางพี่ๆกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยได้เห็นถึงรูปลักษณะของ
ใช่ใช่คือ อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือพวกปลอกกระสุนปืนแล้วก็ชิ้นส่วนของกระสุนปืนเมื่อเกิดการก่อคดีอาชญากรรมขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
จะมีชิ้นส่วนพวกนี้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุถ้าเราไม่เคยเห็นมันเนี่ยเราอาจจะไปทำลายมันหรือว่า
อื
มองข้ามมันไปไม่สนใจมันอย่างตัวแว่นกระดาษตัวเนี้ย
ม ค่ะ
เราถ้ามองทั่วไปเขาคนทั่วไปก็จะไม่รู้
ไม่ทราบค่ะหนูยังไม่ทราบเลย
นะครับ ใช่ตัวนี้ก็คือแว่นกระดาษนะครับที่อยู่ในกระสุนปืนลูกซองเมื่อยิงโดยใช้ปืนลูกซองเนี่ยจะมีแว่นกระดาษเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครเห็นไม่สนใจหยิบทิ้งไปหรือว่าเตะทิ้งไปเนี่ย
อ่ะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
วัตถุพยานตัวนี้ก็จะขาดหายไป มันก็จะบ่งชี้ไม่ได้ว่าเอ๊ะ
นี่คือลูกกระสุน
ใช่ใช้แสดงว่าคดีนี้เนี่ยก่อคดีโดยการใช้ปืนลูกซองก่อคดีครับ
ชนิด อื ม
ครับ
ค่ะวันนี้พี่ๆเขาก็นำมาให้ดูมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ได้นะคะที่สองก็คือที่ตัวผู้เสียหายหรือว่าตัวเหยื่อนะคะ
สอบถามนิดนึงค่ะอันนี้เป็น ในเรื่องของ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจที่เกิดเหตุบางส่วนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นแถบสีเหลืองๆเนี่ย
อือฮึ
เวลาเกิดเหตุเนี่ยเราจะเห็นตามสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเราจะเห็น
ค่ะ
แถบนี้เขาเรียกว่าเป็น police line กั้นไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปยังสถานที่เกิดเหตุ แถบนี้จะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ จริงๆ แถบนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนกั้น ว่าไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปที่เกิดเหตุไปเพิ่มเติมทำลายวัตถุพยานในที่เกิดเหตุนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เห็นตรงนี้
ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน อย่างเช่นจะสังเกตดูเวลาอยู่ในทีวีใช่ไหมครับเวลาเกิดเหตุเจอวัตถุพยานเนี่ยเขาก็จะวางป้ายหมายเลข ป้ายหมายเลขพวกนี้มันเป็นสิ่งบ่งบอกว่าวัตถุพยานเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนของที่เกิดเหตุนะครับ นี่ก็เป็นการ กำกับวัตถุพยานถ้ามันมีขนาดเล็กเนี่ย บางทีคนเราเดินไปเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นอย่างเช่นที่มันมีขนาดเล็กเนี่ยมันอาจจะกลมกลืนไปกับผิวพื้น
แต่ที่หนูเห็นมันจะเป็นการฉีดสเปรย์ก็ได้ใช่ไหมคะ
ฉีดสเปรย์เนี่ยมันเป็นลักษณะของไปถึงที่เกิดเหตุเร็ว ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับมันไม่มีแบบนี้
ค่ะ
แบบนี้จะมีเฉพาะของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเท่านั้นจะไม่มีใช้ในหน่วยอื่นอย่างเราไปตรวจนี่เราก็จะครอบเอาไว้ สีเนี่ยมันจะตัดกันกับพื้น เวลาเราจะเห็นในว่าตำแหน่งวัตถุพยานมีอย่างไรบ้างแล้วคนก็จะเวลาเดินเล่นเงี้ยเขาจะให้ความระมัดระวังไม่ไปเตะไม่ไปเหยียบอะไรเงี้ยครับเราจะถ่ายภาพเนี่ยใช้ในการประกอบถ่ายภาพเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องมีวัดขนาดด้วยนะครับว่าวัตถุพยานที่เห็นเนี่ยมันมีสภาพเป็นยังไงลักษณะพิเศษมันเป็นยังไงบ้างป้องกันการสับเปลี่ยน หรือว่าไปเปลี่ยนแปลงในภายหลังอะไรเงี้ยครับทุกอย่างพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน นะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนตัวไอ้ตัวเทปตัวนี้หนูสงสัยนิดนึงว่า ถ้าเป็นในกรณีจำลองแบบเนี้ย โอเคได้อยู่ว่าเป็นลักษณะของเป็นเทปแบบนี้แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยอาจจะเป็นกู้ชีพกู้ภัยเขามีเป็นเทป กั้นที่
ถักก็มีครับจริงๆมันมีหลายแบบ
มีหลายแบบเหมือนกันเนาะ
มีหลายแบบ ข้อความนี้ก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ มันจะมีคำสั่งเจ้าพนักงานห้ามเข้า แล้วก็มี crime scene do not cross อะไรอย่างเงี้ยมีหลายแบบมันอันนี้เป็นพลาสติกคือใช้แล้วอาจจะทิ้งเลยแต่บางทีที่เราเห็นในส่วนที่ทั่วไปจะเป็นแบบผ้าถักที่เป็นแถบสีเหลืองๆคาดดำนะครับอันนี้คือใช้เสร็จแล้วต้องเก็บเพราะมันค่อนข้างจะมีราคานะครับอันนี้คือใช้บางทีในที่เกิดเหตุที่โล่งอะไรเงี้ย อันนี้มันมีความยาวค่อนข้างเยอะเราสามารถที่จะตีวงกว้างๆได้ครับ
บูธนี้ตื่นเต้นมากค่ะคุณผู้ชมหนูนาเชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สอบถามนิดนึงค่ะ
ครับผม
ที่นำมาโชว์แสดงวันนี้เป็นของจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ เอาที่นำมานี่มีเป็นของจริงทั้งหมดเลยครับ มี นี่เป็นไอ เป็นของที่ใช้เป็นมาตรฐานที่ใช้ในการทหารนะเนี่ยนะในการสงคราม
ค่ะ ค่ะ
ครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นดินระเบิดที่ใช้ในการทหารและนี่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับเป็นของจริงหมด
ค่ะ แล้วที่นำมาวันนี้เนี่ยเพื่อจะให้ทางกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาได้เห็นหน้าตาใช่ไหมคะหรือว่า
อ๋อ คือที่มาวันนี้คือวัตถุประสงค์คือต้องการให้เขาเวลาเขาออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ยถ้าเขาจำไปได้เนี่ยเขาจำได้ไปเนี่ยนะเวลาไปเจอที่เกิดเหตุหรือว่าเจอที่ไหนเนี่ยพวกเขาจะสามารถรู้ว่าเอานี่มันอันตรายนะมันเป็นระเบิดนะ มันเป็นการ ช่วย save ชีวิตของเจ้าหน้าที่เขาด้วยของมูลนิธิเขาด้วยเวลาไปทำงานเวลาเขาต้องไปเกี่ยวข้องไปอะไรเนี่ยถ้ามันเจอพวกนี้แสดงว่ามันอันตรายเขาต้องให้ความระมัดระวังแล้วก็ต้องมีกรรมวิธีในการที่จะรักษาความปลอดภัยสถานที่หรือว่าอาจจะช่วยตำรวจในการปิดล้อมสถานที่ที่เจอระเบิดพวกนี้จนฝ่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการเนี่ยเขาจะไม่คอยเป็นหูเป็นตาแทนตำรวจ ในการที่เฝ้าระวังไม่ให้ประชาชนอื่นๆด้วยที่ไม่รู้อาจมาเข้ามาเกี่ยวข้องโดยที่ไม่รู้เลยโดยที่ไม่ทราบมาก่อนอะไรเงี้ยเขาอาจจะเอาอะไรไปปิดกั้นไว้เอาเชือก ปิดล้อมพื้นที่ไว้เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำเขาให้เขาปฏิบัติให้ถูกต้อง ครับ
ค่ะแล้วที่หนูนาเห็นมีหนังสือการ์ตูนด้วยค่ะคืออะไรอะคะ
อ๋ออันเนี้ยคือ ไอ้สำหรับอันนี้นะเป็นตัวอย่างที่อาจจะต้องเจอในที่เกิดเหตุเวลาผู้ร้ายอาจจะทำเอาสิ่งที่หาได้ ในท้องที่นะทั่วไปเนี่ยแล้วก็แฝงไว้ด้วยระเบิดประกอบไปข้างในถ้าเกิดเขาไปวางไว้แล้วข้างในก็มีระเบิดไว้เนี่ยถ้าคนไม่รู้ไปหยิบไปอะไรมันก็เกิดการระเบิดขึ้นได้ อันนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะข้างในอดีต นะ
แล้วระเบิดต้องเป็นหน้าตายังไงคะซึ่งเหน็บอยู่ในเล่มเหรอ
ก็ถ้า ระเบิดนี้จะไม่มีหน้าตา <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในรูปลักษณ์ของใช้ทุกอย่างที่เราเห็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของระเบิดได้ทั้งหมด
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะ เราเอาทำหลายๆอย่างให้ดูเนี่ย
จะระเบิดไหมคะน่ะ
แสดงว่าทุกอย่างอันนี้เราไม่ได้ต่อระเบิดไว้
อ๋อค่ะ
เสียงเนี่ยคือแทนระเบิดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในนี้มันสามารถเอามาเป็นองค์ประกอบของระเบิดได้ เช่นอย่างเงี้ยก็เป็นภาชนะ ที่ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะไปวางในร้านโชห่วยร้านชำเนี่ย แล้วก็เขาไปวางปนไว้ พอถึงเวลาก็ตั้งเวลาไปถึงเวลามันก็ระเบิดตูมขึ้นมาโดยถ้าเจ้าของหรือว่าคนไม่รู้ก็มันเหมือนทุกอย่างนะเขาอาจจะทำเนียนแบบนี้ปิดอะไรไว้แต่เขาอาจจะเจาะทางข้างล่างแล้วใส่ระเบิดเข้าไปครับ ก็เผื่อมันในอนาคตมันอาจจะมีอะไรเนี้ยนะ เขาจะได้เป็นข้อสังเกตว่า มันมีได้นะแบบนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมัน เอามาทำเป็นองค์ประกอบของระเบิดได้ทั้งหมด เป็นข้อเตือนใจแล้วก็อาจจะไปแนะนำประชาชนนะขยายผลให้ประชาชนได้รู้ด้วยว่า ระเบิดมันเป็นยังไง นะครับเขาจะได้ประชาชน ได้ เรียกว่าระวังป้องกันภัยได้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นการโชว์และแสดงครั้งแรกหรือเปล่าคะที่เรานำมาแล้วก็มาให้กลุ่มกู้ชีพกู้ภัย
อ๋อไม่ใช่ครั้งแรกครับ ไม่ใช่ครั้งแรกครับเพราะว่ามีสองครั้งที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่20ก็เมื่อวานนี้ครับ ก็ไปโชว์แล้วไอ้นี่เป็นส่วนหนึ่งของ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจคือศูนย์ข้อมูลวัตถุระเบิดนะครับ ก็เราก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็เลยเอามาเปิดนะครับ
ได้ค่ะคุณผู้ชมจำหน้าตาไว้นะคะคุณผู้ชมเห็นก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะ